โอ้ตึง
อันนี้ตัวตึงอยู่แล้วครับผม
ไอ้
ตึง
เฮ้ย
ใช่ตัวตึงเนาะที่สุดแล้วล่ะเออ
ตัวตึงเลย ที่สุดเลย
ที่สุดแล้วล่ะ
อ๋อปัญหาผิวหน้าคือหล่อเกิน โอ้ เป็นเขาไม่ก็
เป็นปัญหาที่หนักใจนะถ้าหล่อเกินอ่ะเครียดอ่ะ
เนาะ คือบางวันก็เครียดนะหล่อเกินไปแบบตื่นเช้ามาหน้าเออ
ใช่ไหม เออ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 
มันจะ
ฮะ
ถามจริงมันมีคนแบบนี้ไหมนะ
ใช่ไหมน้องจุง
ฮะมันมีไหมมีไหม
ใช่ใช่
มีไหมแบบตื่นเช้ามาโอ้ยเหนื่อยอ่ะหล่อไปอะเธอ
คนนี้ไงคนนี้
เออ น้องดังน้องดังว่าไหม
แบบ เวลาบีบช่างแต่งหน้าอย่างเงี้ยว่า
เออ
พี่ครับแต่งหน้าผมให้มันหล่อน้อยลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เนี่ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
อัน นี้บางคนเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้นะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ๋อบาง
น้องดังน้องดัง
หยอกหยอกนะหยอกหยอกหยอก
บางคนบางคน
ไม่น้องดังพี่จุงเขาหล่อไหมถามจริง
หยอก
โหแน่นอนอยู่แล้วครับผม
ใช่ไหม
โอ้น้องดังชม
หล่อเท่อันตราย
น้องดังชมหมมีหล่อเนี่ยเออ หมมี
ฮะ
ยังไม่เลิกนะยังไม่เลิกนะตรงเนี้ย
มัมมี่เหรอ
บอก โอเคป่ะโอเคป่ะ ก็นี่ตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยเจอเหมือนกันนะเจอแต่
อ่า
friend zone ไม่เคยเจอ mommy zone อย่างเงี้ย
โอเค
เออ
นะคะทุกคนนี่ฟินมากมีความสุขมากอ่ะเดี๋ยวถามหน่อยเดี๋ยวถามน้องดังบ้างอัน
อ่ะ
ครับผม
นี้ปัญหาคุณหล่อเกินไม่มีวิธีแก้นะคะก็คือเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงก็คือตื่นมาก็หล่อเลย
อ๋ออันนี้คือคำตอบอันนี้ได้เลยใช่ไหม
ได้หมดได้หมด
อ๋อ
จริงจริงจริงใช่ไหมครับ
จริงๆก็คุณอันนี้หล่อ
อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
จริงๆอ่ะหล่อ
เ
อ่
เกิน
ราพูดถึงปัญหาผิวกันดีกว่าไหม
า
อ่า
อ่าได้สักหน่อยสักหน่อยดีกว่าแบบ
อ่าสักหน่อยสักหน่อย
ใช่ไหมเออ
เคยมีไหมเคยมี
เออ
คือคนเราเวลาเราทำงานไงเราก็ต้องแต่งหน้าบ่อยมากอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีสิวขึ้นมา
ไหม ครับผม
บ้าง
ค่ะ
ใช่แล้วเราเป็นคนที่แบบมือเกเรอะมืออะไรอะ มือบอล
มือบอล
ฮะ
มือซนมือบอลมือชอบแกะ
มือโซนมือบอลน่ะ ชอบไปแกะน้องน้องก็แบบหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น อุ้ยสิวเรียกสิวว่าน้องน่ารักเนาะ
อืมอะไรนะ
เรียกสิวว่าน้อง
จริงๆก็ไม่อยากเรียกมันว่าน้องหรอกครับกลัวมันติดใจแล้วมันไม่ไปจากไหนจากเรา ครับ
โอเคก็คือมีสิวบ้างนั่นแหละ
ใช่
นะคะก็เกิดจากการแบบนอนไม่พอบ้างนะคะหรือว่ามลภาวะต่างๆด้วยถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับผม
อ่ะแล้วส่วนน้องดังล่ะครับมีปัญหาบ้างไหม
อ่าครับผม
ปัญหาเหรอฮะ
น่ารักเกินไป
โอ้ย น่ารักเกินไปเหรอ โอ้โห จริงเปล่าผมว่ายังน่ารักไม่ได้ครึ่งของพวกคุณเลยนะครับ
อืม
เกินปุยมุ้ย
เฮ้ย น้องดังน้องดังชมหมอมีแบบนี้หมอมีจะตายแล้วนะ
หมอมีหมอมีนี่น่ารักที่สุดในโลกเลยครับ
อ่า อืม
หมอมีคือที่หนึ่งในใจผมนะ
ใช่
อ๋อ
สุดยอด
อุ้ย <laughs> ทำไมทำได้
อะไรนะ
อะไร
อะไรอะไรคือที่หนึ่งในใจนะ
หม่ามีไงหม่ามีหม่ามี
มีที่หนึ่งในใจ
มันมีใช่ไหมโอเค
หมามี
อ๋อ
หมามีจุง ได้ไหมหมามีจุง
อ๋อ อ๋อ
มามีจุง
เออมันเอาถามจริงหมามีจุกได้ปะเนี่ย ใน
ได้เหรอไม่ได้ไม่ได้เหรอ
เจ๊ตรงนั้นที่ตอบโอเคคืออะไรครับ
ไม่โอเคเข้าเรื่อง
โอเคเขาเรื่อง
โอเค
เข้าเรื่องโอเคได้เลยนี่บอกก่อน
โอเค อ่ะงั้นเป็น daddy จุงได้ปะ daddy จุงก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
หมามีก็ไม่ได้ daddy ก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วเป็นอะไรครับ ถ้า daddy ไม่ได้หมามีไม่ได้ต้องเป็นอะไรครับ
เป็นอะไรจ๊ะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เป็น
ฮะ
โอ้โห
เป็น โอ้ยจริงๆนะเข้าเรื่องนี่ไงเขาทีมงานบอกเข้าเรื่อง
เขาเรื่องอ๋อ
โอเคครับครับครับผม
โอเค
เข้าเรื่อง
เข้าเรื่องครับเราอยู่ที่
เลือกผัดไทยก่อน
เป็น ใช่ต้องเลือกคอร์สก่อน
อ๋อเขาเลือกคอร์สก่อน
โอเค
เข้าเรื่องคอร์สก็คือจริงๆก็เป็นทุกอย่างด้วยกันนั่นแหละเป็นทุกอย่าง
ดีกว่า
อ่า
ให้เธอแล้วไง
ใช่ครับผม
นะคะก็คือเป็น
เอาแล้ว
ใช่มันจะหมดเวลาแล้วด้วยพี่จิ๊บขออนุญาตไปแล้วแต่ดาวเลยแล้วแต่ดาวนะคะ
ได้เลยครับ
แล้วดาวครับ
ครับแล้วแต่พี่เลยครับ
กลับมาอีกครั้งแล้วใช่ไหมคะนะคะคิดถึงคาบคลื่น กับดาวเหนือกันไหมคะทั้งสองท่านค่ะ คิดถึ
คิดถึงไหมครับ
ง
คิดถึงไหม
คิดถึงไหม
คิดแต่ไม่ถึง
คิด
คิดถึงมากครับผม
อ่ะ
ได้คำตอบไหมอ่ะได้คำตอบไหมฮะ
คำตอบเนาะ
ได้
ครับผม
ยิ้มไหมยิ้มไหมยิ้มโอเคยิ้มเนาะอ่ะไปต่อค่ะนะคะเหลือเวลาน้อยมากดูสิ5
ยิ้ม
นาทีเองนะคะเมื่อวันประกาศเปิดซีรีส์ของปี 2023 เนี่ยทั้งสองคนมีผลงานใหม่ที่โคจรกลับมาเจอกันด้วยใช่ไหมคะ ตอบค่ะน้องจุง
ครับผม ก็มีนี่ครับ
ใช
ครั่บผม
แล้วกลับมาเล่นด้วยกันเป็นเรื่องที่สองยังมีอะไรที่ทั้งสองคนยังต้องมีการปรับจูนกันไหมอ่ะเดี๋ยวถามน้องดัง
ครับผม ครับผม
ได้ครับผม
มีต้องมีการปรับจูนอะไรกับพี่จุงไหมครับ
โอ้โหระดับนี้ไม่ต้องแล้วครับผมตั้งแต่วันแรกที่เจอกันก็ไม่ได้จูนอะไรกันเลยครับผมเข้ากันเลย
เออ เออเออ
จริงป่ะล่ะวันแรกเราได้จูนอะไรกันไหมก็
อ่ะจริง
มึง
ไม่นะ
อ่ะน้องจุง
มึงเชื่อไหมว่ามันได้หลายความหมายมากเลยนะ
น้องจุงเหรอครับมีอะไรต้องปรับจูนกันไหม
โอ้ยระดับนี้ไม่ต้องโอ้
ระดับไหน
ก็ระดับ ต้องให้โชว์ระดับไหมเนี่ยฮะ
แรงแรง
เออ แรงเหรอตอนนี้น่าจะอยู่แรงต่ำๆเลยนะ เขาน่าจะ silver อยู่ข้างล่างเลย ก็จริงๆแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วไม่ต้องปรับจูนอะไรแล้วครับ
อ่ะ ก็แปลว่ารู้ใจกันอยู่แล้วแหละ
แค่อาจจะแบบต้องแบบ ปรับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า character มันก็จะไม่เหมือนกันกับเรื่องที่แล้ว
อ่า อ่ะก็คือรู้ใจกัน นะคะรู้แล้วว่าเรารู้สึกไงคิดยังไงกันอยู่แล้วนะคะแล้วมีการเตรียมตัวกันเยอะไหมคะสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่มีการไปเรียนแสดงการแสดงเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมก็มีเวิร์กช็อปการแสดง
ใช่ครับ ซึ่งวันเวิร์กช็อปอ่ะจริงๆจริงๆตอนนั้นก็แบบเราก็จะอุบไว้ใช่ไหม อุบ อุบไว้อุบไว้แต่ว่าแบบทุกคนเก่งเหลือเกินว่า <laughs> พอพี่ตีลงตอนนั้นอะจำได้ปะ
ใช่ใช่ตอนนั้นทุกคนเก่งมากเลยเก่งมาก
เออวันนั้นทุกคนเก่งมากเลยนะเอาจริง
อ่ะ
ก็คือเขาแบบโยงกันไว้ก็คือแบบมันเป็นมีปากกาแท่งหนึ่งที่อยู่ในรูปแล้วก็
เออ
IG Story ของพี่ตีแล้วก็มี
ใช่
แล้วก็ใน Story
ที่เราเซลฟี่กันไง
ใช่แล้วก็โยงกันว่าอ๋อเขาอยู่ด้วยกัน
เออ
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 เก่งมาก
เก่งมากโคตรเก่งเลย
เอ้ย แต่เอาจริงทุกคนรู้ว่าเป็นวาระซ่อนเร้นได้ไงอะอยากรู้จริงๆอยากรู้จริงๆมันยังไงนะ
อืม ผมใบ้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายง่ายเหรอ
อ่ะ
เฮ้ยจริงป่ะจริงป่ะ เอ้ยตอนแรกยังทายเป็นแบบ
อืม
อะไรนะ engineer ป่ะ
อืม
ใช่ไหม
อะไรนะ
คิวบอย
กองทัพอะไรสัก something ใช่ไหม
ก็
เออเออ ทุกคนก็ติดตามแหละก็เดากันออกอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่
เก่งมาก
นะคะ เวลาแบบเชื่อไหมว่าเนี่ยสคริปต์พี่จิ๊บเยอะมากอ่ะเอาไว้ EP ต่อไป
ผมเชื่อผมอ่านมาแล้ว
ขออนุญาต mini heart นะคะ อ่ะ นะคะ อยากให้ทั้งสองคนครับเชิญชวนเลยนะคะเชิญชวนสำหรับหลายท่านที่เป็น gen แบบน้องๆนะคะแล้วก็คุณแม่ๆแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยอยากจะดูแลตัวเองนะคะแบบมาดูแลตัวเองกับ Destiny นิดนึงนะคะขอให้น้องจุงก่อนนะคะเชิญชวนนิดนึงครับ
ครับผมก็สำหรับใครที่อยากดูแลตัวเองนะครับผมเสริมสวยแบบพี่จิ๊บนะครับผม
ไม่ต้อง พี่แอฟนะลูก <laughs> พี่แอฟพี่แอฟ
ครับผมก็สามารถมาใช้บริการที่คลินิกได้นะครับ
อ่ะ
Destiny Clinic นะครับจะบอกว่ามีทุกโปรแกรมเลยสำหรับทุกปัญหาผิวเลยนะครับทั้งเรื่องสิวนะครับเรื่องริ้วรอยเรื่องความกระจ่างใสนะครับผม
ครับผม
พบเจอได้ที่นี่เลยครับ Destiny Clinic ครับ
เยี่ยมมากสุดยอดนะคะอ่ะน้องดังครับผม
ครับผมถ้าเกิดทุกคนอยากมาฉีดผิวกับเรานะครับผมพร้อมกันก็ได้นะครับผมจริงๆเราก็มีหลายคอร์สเลยนะ
ใช่
จริงๆมี Ultra Lift ด้วยแล้วก็
เออ
เดี๋ยวกัน
ลองคิดดูดิทุกคนแบบ
จุงมีการดึงมือน้อง
ทุกคนมาอย่างเงี้ย
ทุกคนเรียงกันอยู่ในทุกคนอย่างเงี้ย
มาทุก
เอาเลยหมอเอาเลย
มือวันนี้มีอะไรวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
วิ น่ารักอ่ะ
วันนี้คิวเยอะคิวแน่นนะคิวแน่นเป็นพิเศษ
อ๋อ ด้อมดุงจังมาดริฟกัน
วิดีนะ
จะได้กระจ่างใสเลยใช่ไหมถ้าเกิดแบบ
วิน่ารักอ่ะอันเนี้ยชอบจังเลยอ่ะทุกคนมา
ไปหลายๆรอบ ทุกคนมา
มา
เราไปด้วยกัน
พร้อมเพรียง
เราไปด้วยกันได้ผิว
หมด หมดหรือยังอะหมดหรือยัง
ผมว่าหมดร้าน
หมดร้านนะจริงๆนะวิตามินอันนี้สำคัญมีหลากหลายสูตรอย่างที่น้องดังบอกน้องชุงบอกนั่นเองนะคะ
ใช่ไหม